K P B Wealth Solutions Podcast, providing you with the best wealth solutions.
สวัสดีค่ะ วีรยาทัตตากร Senior Non-Capital Market Solution Specialist KBank Private Banking วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใส่ที่ดินในชื่อบุคคลหรือบริษัทดีค่ะ หัวข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญและเซนซิทีฟมากในการบริหารทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว ซึ่งที่ผ่านมาหลายครอบครัว เอช เอ็น ได้นำที่ดินไปใส่ในรูปของบริษัท เนื่องจาก ข้อ หนึ่ง ต้องการถือรวมกันหลายบุคคล แล้วก็เป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ข้อ สอง กรรมสิทธิ์อยู่ในรูปหุ้นของบริษัท สามารถปรับเปลี่ยนสัดส่วนแล้วก็โอนให้กันได้ง่าย ข้อ สาม ต้องการบริหารรายได้รายจ่ายและวางแผนภาษีการให้เช่า โดยในตอนที่ได้ตัดสินใจเอาเข้าบริษัท อาจมีความต้องการให้ทรัพย์นี้ตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ง่าย แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมีได้เสมอค่ะ เมื่อสภาพเศรษฐกิจเปลี่ยน การถือครองอสังหาริมทรัพย์มีภาระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่สูงขึ้น หรือรุ่นลูกรุ่นหลานไม่ต้องการดูแลและอยากขายทรัพย์สินเพื่อนำเงินไปต่อยอดในธุรกิจอื่น KBank Private Banking ได้มีโอกาสให้บริการพูดคุยกับหลายครอบครัว เอช เอ็น และพบว่าบางครอบครัวได้เปลี่ยนใจโอนอสังหาริมทรัพย์จากชื่อบริษัทออกมาเป็นชื่อบุคคล เพื่อเตรียมขายที่ดินในอนาคตแล้ว เนื่องจากการขายที่ดินในชื่อบริษัทเสียภาษีเงินได้จากราคาซื้อขายจริง หรือราคาประเมินราชการ แล้วแต่ว่าราคาใดสูงกว่าค่ะ แต่ในการขายที่ดินในชื่อบุคคล เสียภาษีเงินได้จากราคาประเมินราชการค่ะ ซึ่งหากส่วนต่างระหว่างราคาซื้อขายจริง และราคาประเมินราชการมีความแตกต่างกันมาก การขายในรูปแบบบริษัทอาจมีภาระภาษีที่สูงกว่ามากค่ะ นอกจากนี้บริษัทขายที่ดินต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะทุกกรณีค่ะ ไม่ว่าจะถือครองที่ดินมานานเท่าไหร่ ในขณะที่บุคคลขายที่ดินที่ถือครองเกิน ห้า ปี ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ แต่ในอีกกรณีหนึ่ง หากท่านนำที่ดินเข้าบริษัทในราคาที่ต่างจากราคาที่ตั้งใจจะขายในอนาคตไม่มาก นั่นก็คือบริษัทของท่านได้รับกำไรจากการขายที่ดินแปลงนี้ไม่มากนัก การขายในรูปบริษัทอาจมีภาระภาษีที่ต่ำกว่าได้ค่ะ แต่ในกรณีหลังนี้จะพบไม่มากนัก เนื่องจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ มักเป็นการลงทุนระยะยาว และเจ้าของมักคาดหวังกำไรค่อนข้างสูง สามารถศึกษาตัวอย่างการคำนวณภาษีได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ตามลิงก์นี้ค่ะ และโปรแกรมคำนวณภาษีของกรมสรรพากร ตามลิงก์นี้ค่ะ ในช่วงโควิด ที่หลายๆท่านอาจมีเวลามากขึ้น อาจเป็นเวลาเหมาะที่จะลองคิดคำนวณเรื่องเหล่านี้ในครอบครัวดูค่ะ ว่าอสังหาริมทรัพย์แต่ละแปลงในมุมมองของท่านและครอบครัวจะมีอนาคตอย่างไร ประเด็นเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่จะมีภาระเพิ่มขึ้นหากปล่อยที่ดินทิ้งร้างไว้ จะมีผลให้ความตั้งใจเดิมของท่านเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ แปลงใดจะเก็บไว้ให้ลูกหลาน แปลงไหนจะขายออกไป และคิดคำนวณค่าใช้จ่ายและภาษีในอนาคต เนื่องจากที่ดินของลูกค้า เอช เอ็น หลายแปลงมีมูลค่าสูงมาก และเมื่อคิดคำนวณค่าใช้จ่ายและภาษีออกมาแล้ว เรียกว่าทำใจขายไม่ลงเลยทีเดียวค่ะ ขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างกรณีศึกษา เรื่องภาษีนาทีทองในช่วงปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งได้มีการยกเว้นภาษีสำหรับการนำทรัพย์สินของบุคคลธรรมดา มาแปลงเป็นหุ้นของบริษัทที่ตั้งใหม่ ทำให้มีผู้ถือครองที่ดินหลายท่านตื่นตัว และนำที่ดินไปใส่ในนามบริษัท ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป อาจพบว่าไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมกับโจทย์ของบางครอบครัวเป็นต้นค่ะ โดยสรุปก็คือ คงไม่มีคำตอบตายตัวว่า การถือครองในลักษณะไหนจะดีกว่ากัน ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ซึ่งควรจะมีการศึกษาและพูดคุยในข้อมูลหลายๆด้านร่วมกัน ได้แก่ ข้อหนึ่ง ด้านครอบครัวของท่าน ความต้องการของบุคคลในครอบครัวของท่าน ด้านที่สอง ก็คือด้านเรื่องที่ดิน ในเรื่องของศักยภาพที่ดิน มูลค่า และการเติบโตของราคาที่ดินของท่านค่ะ เหล่านี้จะทำให้ท่านเห็นมุมมองที่ชัดเจนมากขึ้น สำหรับการถือครองที่ดินของครอบครัวท่าน และควรมีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนทรัพย์สินประกอบด้วยค่ะ KBank Private Banking ธนาคารกสิกรไทย ยินดีให้คำแนะนำค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ ไลน์ Official Account ของ KBank Private Banking
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ